ไอเดีย Reuse โบรชัวร์จาก X-REAL ขั้นแรกเราจะเอาโบรชัวร์ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาพับครึ่ง และพับครึ่งอีกที จากนั้นเราก็จะรีดมันให้เรียบเลย พอเสร็จแล้วเราจะคลี่มันออกมานะคะ นำมุมด้านล่างขวามือพับไปที่เส้นกึ่งกลาง ที่เราพับไว้เมื่อกี้นี้นะคะ จากนั้นก็กรีดมันสักหน่อย ข้างขวาเสร็จแล้วเราก็ไปที่ข้างซ้ายนะคะ พับเหมือนกันเลย รีดให้เรียบค่ะ จากนั้นไปที่มุมบนขวามือ เอาเฉพาะกระดาษด้านบนเท่านั้นนะคะ มาบรรจบกัน จัดให้สวยงามนะคะ ให้มันเท่ากัน แล้วก็รีดให้เรียบเช่นกันค่ะ ซ้ายมือเราก็จะเอาเฉพาะแผ่นแรกนะคะ มาบรรจบกัน ขั้นตอนต่อไปจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ ตั้งใจดูนะ เราก็จะเอาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาพับ ขั้นตอนนี้เราจะพับให้เป็นรอยเท่านั้นนะคะ จัดให้สวยงาม กรีดมันให้เรียบ ทั้งสองข้างเลย เราจะวัดให้มันเท่ากันนะคะ ทำให้สวยงาม แล้วก็คลี่มันออกมา จากนี้เราจะเอาชิ้นด้านบนนะคะ มาพับครึ่ง แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะอ้ากระดาษออกมา และก็จะเห็นว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตามทันกันไหมเอ่ย จัดทรงให้เขาสักหน่อย ขั้นตอนต่อไปจะเริ่มซับซ้อนนะคะ เราจะพับรอยกรีดที่เราเคยกรีดเอาไว้ ให้เป็นกล่อง จากนั้นจับจีบ รีดให้เรียบค่ะ ใช่แล้ว ทำทั้งสองข้างให้เท่ากันนะคะ เพื่อเราจะได้กล่องสี่เหลี่ยมที่สวยงามนะคะ แล้วก็พับเขานะคะ ให้มันจบกัน เสร็จแล้วก็พับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลย เห็นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ หน้าตาสวยงามทีเดียว แต่ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะเก็บหูของเขาด้วย โดยการสอดเข้าไป ทั้งสองข้างเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กล่อง Reuse จากโบรชัวร์มาใช้ได้อย่างง่ายดาย สารพัดประโยชน์มากเลย ไม่ว่าจะใส่ของ ใส่ปากกา หรือว่าแม้กระทั่งใส่ซองที่ทานแล้วนะคะ หรือจะนำไปปลูกต้นไม้ก็ยังได้ ประโยชน์เยอะจริงๆเลย